คุณอยากรู้ไหมว่าระบบการเผาผลาญในร่างกายของคุณดีแค่ไหน มาเรียนรู้ได้จากสิ่งที่ครูน้องกำลังจะพูด
อย่าง จับตัวอย่างมาห้าคนในห้าคนเนี้ยจะบอกเลยมีหนึ่งคนที่เผาผลาญดีที่สุดในห้าคนแต่อาจจะรูปร่างเล็กบางซึ่งมันมันไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องเป็นยังไงหรือจะรูปร่างใหญ่ ตัวสูงใหญ่โครงสร้างใหญ่ไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ที่ร่างกายเราจะสามารถปรับได้ แฟตเบิร์นเผาผลาญไขมันในร่างกายนะคะ อันดับแรกต้อง กลับไปที่การหมุนเวียนเลือดอ่าก็คือการหมุนเวียนเลือดเนี่ยสามารถ เริ่มที่ระบบหายใจได้อันดับแรกสมมุติเราหายใจเข้าออกลองสมมุติเราอ่านดูดูครูนะคะเรานั่งนิ่งๆเนี่ย ทำอยู่นี้แค่ห้าทีจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยขึ้นหรือเปล่าถ้าเราเหนื่อยขึ้นแสดงว่าหัวใจเราทำงานหนักขึ้นนี่ก็คือเป็นการใช้ออกซิเจนออกซิเจนจากภายนอกเนี่ยเข้าไปในร่างกายช่วยในการเผาผลาญได้อีก เราลองทำแค่ไม่มีดัมเบลอะแค่อย่างเงี้ย หรืออย่างเงี้ยค่ะทำอยู่สักจับเวลาไว้หนึ่งนาทีร้อนไหมรู้สึกเฮ้ยเหงื่อซึมอาจแสดงว่าเผาผลาญดีแต่ถ้าผ่านไปยังยังยังไม่รู้สึกแค่เมื่อยเฉยแสดงว่าการเผาผลาญเรายังไม่ดี เป็นเป็นเป็นกรรมพันธุ์ด้วยนะคะคืออันดับแรกเป็นเป็นเหมือนแบบว่า ครอบครัวพื้นฐานเรากรรมพันธุ์เราด้วยแล้วก็โครงสร้างร่างกายเราเราจะต้องกลับมาที่การออกกำลังกายให้ ให้เน้นเมตาบอลิซึมคือกระบวนการเผาผลาญพลังงานในร่างกายซึ่งเขาเรียกรวมว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกไม่ใช่เต้นนะคะบางคนจะเข้าใจผิดว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกคือต้องเต้นแอโรบิกประกอบเพลงเท่านั้นแอโรบิกโดยความหมายมาจากภาษากรีกโบราณก็คือคำว่าออกซิเจนของภาษาอังกฤษ อ่าอันนี้ต้องพูดให้เข้าใจว่าเออแอโรบิกคืออะไรแล้วทำไมจะต้องออกกำลังกายแบบแอโรบิกเต้นอย่างเดียวเหรอฉันไม่ชอบเต้นบางทีก็มีเทคนิคอื่นคือการใช้ออกซิเจน ออกซิเจนจะช่วยในการเผาผลาญไขมันในร่างกายให้จำไว้เป็นหลักเลยค่ะถ้าเมื่อไหร่เราเอ่อออกกำลังกายแบบกั้นลมหายใจซึ่งมันไม่มีในโลกนี้แบบไม่มีใครสามารถกั้นแล้วออกกำลังกายได้มันต้องใช้ออกซิเจนไปในช่วยช่วยในกระบวนการเผาผลาญไขมันและเล่นน้ำหนักเบาแล้วเร็ว เร็วหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆสมมุติเล่นท่าเดิมนะคะอยู่ห้านาทีเราจะรู้สึกได้เลยว่าร้อนขึ้นร้อนเกิดการ burn การเผาผลาญไขมันในร่างกายถ้ายกหนักแล้วช้า Build muscle คือกล้ามเนื้อใหญ่ขึ้น แต่ถ้ายกเบาต้องเร็วเท่านั้น แต่ไม่ใช่เร็วแบบนับไม่ได้ต้องคือจังหวะต่อเนื่อง ก็คือไปเรื่อยๆ keep ไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาออกซิเจนเข้ามาใช้ เราจะเช็คตัวเองได้คือเราเหนื่อยไหมเอ๊ะเราไหวไหมตรงนี้แค่นี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า burn ได้ดีไหมร้อนเร็วไหมถ้าร่างกายเราร้อนเร็วสามารถบอกได้เลยว่าคนคนนี้ การเผาผลาญดี แต่บางคนเฮ้ยเล่นตั้งนานเหงื่อไม่ออกเลย ไม่ร้อนไม่รู้สึกทั้งที่เล่นถูกต้องเนี่ยแสดงว่า เขาเผาผลาญไม่ดีอ่าอย่างครูนี่แค่เดินขึ้นบันไดชั้นสี่ครูก็รู้สึกว่า มันร้อนแล้ว <laughs> เผาผลาญดีค่ะ ถ้าเหนื่อยหอบจะเป็นอาการของโรคโรคหัวใจ หัวใจไม่แข็งแรงก็ต้องไป เอาออกกำลังกายที่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อหัวใจอีกทีหนึ่งเห็นไหมถ้าครูเรียน anatomy anatomy ภาษาไทยก็คือกายวิภาคศาสตร์ เรียนหัวจรดเท้า เรียนพวกระดับ skeleton โครงสร้างกระดูกกล้ามเนื้อ เส้นเอ็นข้อต่อ เส้นเลือดทุกอย่างอ่าคือตัวนั่นเองนะคะ ถ้าเรียกง่าย ๆ กันก็ส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันครูน้องหรืออาจารย์น้องอ่าก็คือน้องเหมือนน้องสาวเนี่ยค่ะง่าย ๆ แล้วก็ชื่อจริงก็วรนันท์มริวันค่ะ ก็จบการศึกษาจริงๆปริญญาตรีที่มสวบางแสน ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยบูรพาอยู่จังหวัดชลบุรี <laughs> ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นอาจารย์สอนที่นู่นอยู่สอน นักศึกษามหาลัยต่อก็คือปี สาม และปี สี่ แล้วก็สอนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เกี่ยวกับพวก physiology สรีรวิทยาที่เกี่ยวกับทางด้าน business fitness ก็คือธุรกิจทางด้าน Health Club สปาฟิตเนสตรงนี้ค่ะทำงานด้านนี้มาตลอด นี่เป็นวิทยาศาสตร์การกีฬา หรือเขาเรียกกันย่อยๆว่า Health Science หรือวิทย์กีฬาอย่างเงี้ย Sport Science อย่างเงี้ยก็เป็นคณะวิทยาศาสตร์ มันมีอะไรให้ให้เรียนรู้เยอะค่ะ อย่างร่างกายเราเนี่ย เรารู้นะเรามี สามสิบสองอวัยวะครบทุกอย่าง แต่ถามว่าเรียนรู้เรื่องการหายใจไหม เรียนรู้เรื่องหัวใจไหม หัวใจเราโตขนาดไหน การหมุนเวียนเลือดเป็นยังไง ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะชอบว่า อ๋อไม่ออกกำลังกายหรอก เพราะว่าเหนื่อย แต่อยากหุ่นดี อยากหุ่นสวย อยากจะผอม อยากจะได้แบบตามที่ฉันต้องการ แล้วก็กิน ก็อยากจะกินแบบอะไรอร่อยๆใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือบอกเลยถ้าอยากจะกินอะไรตามใจปาก อยากจะกินอะไรที่ฉันชอบ แต่ไม่ออกกำลังกาย ตรงนี้การเผาผลาญ คือที่พูดนี้จะโยงมาถึงการเผาผลาญไขมัน หรือการเผาผลาญ burn แคลอรี่ในร่างกายเราอะค่ะ
เรื่องของระบบการเผาผลาญในร่างกายยังไม่หมดแค่นี้ ครั้งหน้ามาพบกับครูน้องได้ใหม่
สมมติว่าเราทาน ข้าวหนึ่งจาน แต่บอกว่า นานมากเลย ยังไม่หิวเลย มันยังไม่เผาผลาญเนี่ยค่ะ
และเราขอให้คุณประสบความสำเร็จในการดูแลรูปร่าง
อืมน้องขาเป็นไงล่ะ
ค่ะอืม
ภาวะเสี่ยงในเรื่องของความเครียดกับการทำงานนี่คุณผู้ชมคะเนยเขาสงสัยว่าเฟซงานเยอะขนาดเนี้ยเครียดหรือเปล่า
เออ จัดการยังไงอะพี่เฟสถามจริงว่าแบบเคยมีมาแบบเหวี่ยงอะแบบสไตล์แบบดาราซุปตา
โอ้โห <gasps> พูดซะน่ากลัวเลยพูดซะไม่อยากจะเป็นดาราเลย
จริงเหรอ
<laughs> สไตล์ดาราเหวี่ยง
<laughs> ไม่ไม่ไม่บางคนไงเขาก็จะแบบว่าเมากันว่าแบบเหวี่ยงก็เห็นพี่เฟสแบบถ่ายละครละครก็ไปเหวี่ยงอะไรกับเขาด้วยหรือเปล่า
ซุปตา อ๋อ เปล่าค่ะไม่ได้เหวี่ยงนะคะแต่ก็มีเหนื่อยบ้างมีหงุดหงิดบ้างเหมือนกันอย่างเงี้ย
อืม เออ
มันเป็นเพราะรับงานเยอะไปหรือเปล่าสงสัยเหมือนกัน
เออแต่ถ้าไม่มีที่ใช้เงินบอกเดี๋ยวเนยช่วยใช้นะ
โอ้โหเรื่องนี้ถนัดที่เรื่องอื่นแล้วไม่แนะนำแนะนำเรื่องถ้าไม่มีที่ใช้เงิน
<laughs> อ่ะอย่างนี้เอาแนะนำสุขภาพดีๆให้พี่เฟสละกันว่าพี่เฟสทำงานหนักแบบเนี้ยถามจริงๆเนอะค่ะมีเกี่ยวกับแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองอยู่ในภาวะซึมเศร้าหรือว่ารู้สึกเหงาหงอยอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ได้ คือหนักๆถ้าเกิดเยอะหลายหลายงานจัดนี่ก็มีบ้างเหมือนกันนะ
อืม
อืมมีบ้างเหมือนกัน
เออแต่บางทีเราก็แบบว่า พูดยากนะว่าจะมีอาการแบบว่าซึมเศร้าเหงาหงอยหรือเปล่าเพราะเหมือนบางคนนะเรารู้สึกว่าเขาเนี่ยคึกครื้นสนุกสนานรื่นเริงตลอดเวลา
จริงๆนะต่อหน้าใช่ป่ะต่อหน้าพอกลับบ้านไปเหมือนชีวิตตลกอะค่ะนี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึง
เออต่อหน้า อืม
นะคะพี่ๆตลกมักจะบอกว่าโอ๊ยต่อหน้าเนี่ยต่อหน้าแบบแฟนรายการหรือแฟนคลับหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็จะต้องแบบโอ้จัดเต็มเรื่องของเสียงหัวเราะเสียงฮาแต่พอพี่ๆเขากลับบ้านไปเนี่ยเขาต้องอยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวอยู่กับชีวิตในความเป็นจริงเนี่ยเขาบอกว่าบางทีเขาก็เครียดนะ
ค่ะ อืม
เออเขาเล่าให้ฟังก็มีความเครียดเหมือนกันไม่ใช่มานั่งตลกอยู่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออแต่เคยเห็นเหมือนกันนะไปเตรียมรอที่จะเข้าอีเวนต์อย่างเงี้ยแล้วพี่เขาก็มาร่วมงานเป็นสีสันของงานสำคัญเลยแต่ก่อนที่จะเข้างานเขานั่งเครียดนะ
ค่ะ อืมอืมอืม เครียดไหม
เครียดแต่พอขึ้นเวทีไปโหฮาแตกเลยอ่ะ
เออ บางทีเขาก็กังวลนะว่าเอ้ยเขาจะทำให้คนดูเนี่ยมีความสุขหรือเปล่าจะได้เสียงหัวเราะไหมอะไรอย่างงี้ไง
อืมอ่ะอย่างนั้นมีวิธีเช็คนิดนึง
อืม อืม
พอดีไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าให้เช็คการซึมเศร้านะพี่เฟสพี่เฟสเคยไหมที่จะทำงานแล้วรู้สึกไม่มีสมาธิ
ค่ะ ไม่มีสมาธิอืมไม่ค่อยมีนะถ้าจะทำงานแล้วก็จะแบบรู้ว่าตัวเองแบบพร้อมต้องพร้อมอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วความพร้อมนั้นพี่เฟสเคยจิตใจกระสับกระส่ายไหมเวลาทำงาน
โอ้แต่มีมีมีเหมือนกันมีตื่นเต้นมีกลัวมีกังวลเหมือนกันนะถ้าจะต้องเข้าฉากกับนักแสดงแบบรุ่นใหญ่เยอะๆอ้ายตายแล้วตายแล้วมีเครียดมีเครียด
จริงเหรอ เออ จริงเหรอ แล้วมีบางวันไหมที่แบบทำงานติดติดกันเรารู้สึกโอ๊ยวันนี้แบบไม่อยากทำงานเลยอ่ะทำก็แบบเชื่องโอ้
โอ้ ยบ่อยมาก
ยจริงเหรอ
<laughs> พอมันเยอะๆจัดก็แบบว่า เฮ้ยพักแป๊บได้ไหมเนี่ยพักนิดได้ไหมคือร่างกายมันคงบอกไงแล้วความรู้สึกของตัวเองมันคงบอกไงว่าเฮ้ยพักก่อนไหม
อืม
มันคงเหนื่อยแล้วนะคะอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ถ้าร่างกายพูดได้นะคะอันนี้เขาคงแสดงออกอะนะแสดงออกให้เราเห็นว่าเอ้ยพักบ้างเถอะเยอะไปแล้วอะไรเงี้ยมีบ้างเหมือนกัน
อืม แล้วแบบว่าเคยรู้สึกแบบว่า แบบสู้ผอมไปโดยไม่มีสาเหตุมาพี่เฟรชอยู่ดีก็ผอม
อ๋ออันนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ
จริงเหรอ
ยังไม่เคยสู้ผอมไม่มีสาเหตุเพราะเป็นคนที่รับประทานค่ะรับประทานครบทุกมื้อนะคะ
ส่วนใหญ่จะอ้วนอย่างมีสาเหตุกันใช่ไหมอ้าโดนใจ
ฮะ อ้วนจะมีสาเหตุ
เอออ้วนอย่างมีสาเหตุ
กิน กินมากก็อ้วนมากอ่ะ
อ่าแล้วมีวิธีการเช็คอีกคุณผู้ชมเช็คไปพร้อมๆกับพี่เฟสนะ
เออ
นอนน้อยไปหรือนอนมากไปเอาแบบผิดปกติอะกว่าทุกวัน
มีนอนคือนอนแล้วแบบว่าแบบ นอนแล้วแบบไม่อยากตื่นเพราะแต่ร่างกายมันก็ต้องแบบลุกขึ้นมาทำงานอีกอะ
อ่ะ
เอออยากจะหลับต่ออีกนิดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีนะเชื่องช้าอะไรเงี้ยมีบ้างอยู่ในอยู่ในภาวะที่ตกอยู่ในความเครียดเพราะเพราะการทำงานมันเยอะไปหรือเปล่า
มีใช่ไหม อืม เออ ก็มีสิทธิ์นะ
ใกล้ไหม
แต่เดี๋ยวพี่เฟสมันมีตัวเช็คอีกพี่เฟสต้องถามตัวเองนะว่าเราเคยมีอาการชอบตำหนิตัวเองไหมพี่
อีก
แบบฉันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยังไม่ถึงขั้นนั้นน่ะนั่นป่วยแล้วแหละเริ่มป่วยทางจิตแล้วไหมอะ
เออ เอออย่างนี้พี่เฟสน่าจะห่างนะ
เออยังไม่ถึงขั้นนั้นว่ะ
เออยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่เขาบอก เออ แต่ข้อนี้นะคิดว่าไม่ถึงขั้นพี่เฟสแน่นอน ถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่เคยแบบจะตำหนิตัวเองนั่นคือการฆ่าตัวตาย
โอ้ย
แบบรู้สึกอยากอะอยากจะฆ่าตัวตายอะ
ไม่ไหวแล้วโทษตัวเองเหนื่อยนอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะจนสุดท้ายเนี่ยมีภาวะที่แบบอยากจะฆ่าตัวตายโอ๊ยไม่อะยังไม่ถึงขั้นนั้นโชคดีจังเลยค่ะที่ยังไม่ถึงขั้นนั้น
เออ ใช่แล้ว อืม ไม่ เออ แต่เขาบอกว่าคนที่เป็นอาการซึมเศร้าเนี่ยต่อให้พี่เฟสบอกว่าไม่ชอบตำหนิตัวเอง
อืม
ไม่เคยคิดจะฆ่าตัวตาย แต่ก็มีสิทธิ์จะเป็นอาการซึมเศร้าได้นะ เพราะว่าอาการที่เรากล่าวมาทั้งหมดเนี่ย
เหรอ
ถ้ามีห้าในเก้าอย่างที่เรากล่าวมาคือเป็นห้าอย่างอะ
เออเป็นเยอะๆอะ
เออ เป็นเยอะๆอะเขา
เป็นเยอะๆอาจจะไม่ถึงขั้นสุดท้ายหรือก่อนสุดท้ายแต่ก็เป็นมากเนี่ยก็มีภาวะเสี่ยงเหรอคะ
ก็มีภาวะเสี่ยงแต่ว่าไอ้ห้าอย่างที่เนยว่าเนี่ยนะคะ ไม่ได้แบบว่าเหมือนกับอุ๊ยผ่านมาห้าปีฉันเป็นห้าอย่างอะไรเงี้ยปีละอย่าง อันนั้นคุณไม่ตกอยู่ในภาวะเรียกว่าซึมเศร้านะ
อ๋อ ถ้าเป็นติดติดต่อเนื่องกันติดติดกันหลายอาการต่อเนื่องกัน
ติดติดต่อเนื่องกันเขาบอกมีวิธีวัดก็คือสองอาทิตย์หรือสิบสี่วันถ้าในสิบสี่วันเนี้ยคุณมีอาการเหล่านี้เยอะๆๆๆระวังเถอะไปพบหมอเถอะ
อ๋อ เหรอน่ากลัว
เออ อืม
ไม่เอาแล้วไม่ไหวเลยอย่างเงี้ย
ไม่ไหวเลยใช่ไหมแล้วตัวเนยจะมาตอบแทนคุณผู้ชมก็ได้แบบไม่ได้นะ เพราะว่าแบบ
เออก็ไม่ถึงขั้นนั้นเออเราก็ไม่ได้เป็นหมอใช่ใช่
เราไม่ได้เป็นหมออะแล้วเราก็ แค่อ่านมาอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่าตัวเองตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าหรือเปล่า
เออ
หรือว่าคนใกล้ตัวเนี่ยมีอาการซึมเศร้าหรือเปล่าเพราะที่ฟังฟังมาแหมใกล้เคียง
อืม
อาจจะไม่ใกล้เคียงกับเราแต่
เออนับนับดูแล้วมันหลายข้ออยู่
แต่แต่อีเพื่อนข้างๆเนี่ยเพื่อนที่ทำเออเป็นอยู่นะคะ
เป็นอยู่
เพราะฉะนั้นเรามาหาทางแก้ให้กับตัวเอง แก้ให้กับเพื่อนของเราคนข้างตัวเราไปพบกับหมอท็อปกันดีกว่าใช่แล้ว
อืม ใคร หมอท็อปเหรอหมอท็อปจะให้คำแนะนำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดีค่ะ
อืม
ครับผมสำหรับโรคซึมเศร้านะครับปัจจุบันมันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวอีกต่อไปนะครับและปัจจุบันที่เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่เนี่ยรู้สึกแล้วว่ารู้แล้วเนี่ยว่ามันมีอยู่จริงนะครับแล้วก็เชื่อเลยว่ามันมีอยู่จริงแต่ว่าหลายๆคนน่ะรู้ว่ามันมีอยู่จริงแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับวันนี้เราจะมารู้ทำความรู้จักกับโรคซึมเศร้าดีกว่าว่ามันคืออะไรนะครับโรคซึมเศร้าเนี่ยมันจะต่างจากเรื่องของความเศร้าหรือภาวะเศร้าปกติซึ่งคนเราทุกคนนะครับสามารถรู้สึกเศร้าได้ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับคนเราเกิดมามันคู่กับความเศร้าอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นกลไกหนึ่งของมนุษย์เราที่ตอบสนองต่อเรื่องในชีวิตประจำวันแล้วมันก็ เกิดความเศร้าขึ้นมานะครับความเศร้าเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยสามารถรู้สึกเศร้าได้เพราะว่ามันเป็นกลไกปกติอย่างหนึ่งของสมองที่เจอเรื่องบางอย่างที่กระทบจิตใจหรือกระทบร่างกายแล้วมันเลยผลิตเป็นอาการที่เป็นปฏิกิริยาออกมาคือเป็นความเศร้านะครับซึ่งนี่มันเรื่องปกติมากนะครับเพราะถ้าเกิดเราไม่มีความเศร้าไม่มีความทุกข์เลยเนี่ยเราก็จะไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงหรือว่าหลีกหนีจากปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในรูปแบบเดียวกันในอนาคตได้นะครับปัญหาอาจจะเกิดขึ้นซ้ำๆจนทำให้มนุษย์เราใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้ดังนั้นการซึมการเศร้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยหรือความเศร้าความเครียดเหล่านี้นะครับเป็นปฏิกิริยาปกติที่มนุษย์มีผลิตขึ้นมาตัวสมองผลิตเพื่อมาเพื่อให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับดังนั้นเป็นไปได้ยากมากที่ใครจะเกิดมาแล้วจะไม่เคยเศร้านะครับอย่างน้อยครั้งหรือสองครั้งในชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับดังนั้นถามว่าภาวะความเศร้าพวกนี้มีต้องทำอะไรไหมครับเราไม่ต้องทำอะไรครับเมื่อความเศร้าผ่านมาในคนปกติเมื่อเวลาผ่านไปมันจะดีขึ้นเองมันจะหายไปเองหรือถ้ามีวิธีการแก้ไขปัญหาปัญหาหายไปแล้วเศร้าก็จะน้อยลงหรือเรามีวิธีการปรับตัวปรับใจความเศร้าความเครียดก็จะน้อยลงอันนี้คือปกติครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมันมากขึ้นจนมันเริ่ม รบกวนชีวิตนะครับเมื่อไหร่มันจนมากขึ้นจนเริ่มรบกวนชีวิตการงานการเรียนชีวิตส่วนตัวอย่างเช่นเด็กที่เรียนก็ไม่มีกระจิตกระใจจะไปเรียนเรียนไม่รู้เรื่องไม่มีสมาธินะครับไปเรียนไม่ได้อยากจะแยกตัวไปทำบางคนผู้ใหญ่ไปทำงานไม่ได้ไปทำงานแล้วสมาธิไม่ดีรู้สึกตัวเองผิดรู้สึกด้อยค่าไม่มั่นใจตัวเองไม่อยากไปทำงานมากๆเข้าเศร้าจนทำอะไรไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ชีวิตส่วนตัวเริ่มพังคู่สมรสมีปัญหาทะเลาะกับแฟนบ่อยๆทะเลาะกับเพื่อนบ่อยๆไม่คิดว่าไม่อยากจะอยู่บางทีบางคนนะครับ มีปัญหาการนอนไม่ดีนอนมากเกินไปกินน้อยเกินไปหรือกินมากเกินไปเริ่มมีความมั่นใจลดลงสมาธิลดลงไม่อยากทำอะไรเลยนะครับบางคนขนาดที่ว่ามันแย่จนไม่รู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่แล้วหรือบางคนคิดเรื่องฆ่าตัวตายหนักที่สุดคือลงมือฆ่าตัวตายนะครับในกรณีนี้ครับเห็นไหมครับว่ามันต่างจากความเศร้าปกติแล้วในกลุ่มนี้แหละครับที่เราเรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้านะครับคืออาการเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่เศร้าปกตินะครับบางกรณีอาจจะเศร้าโดยที่ไม่มีเหตุผลนำมาไม่มีปัจจัยนำมาก็ได้ไม่มีเรื่องกระตุ้นก็เศร้าบางคนมีเรื่องกระตุ้นแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเรื่องหายไปแล้วแต่มันก็ไม่หายเศร้ามันไม่ลดความเศร้ามันไม่ลดลงเลยนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวชี้อย่างหนึ่งว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาแล้วนะครับและเมื่อความเศร้าที่มันมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันมากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเราควบคุมไม่ได้เสียการงานเสียการเรียนหรือเสียชีวิตส่วนตัวเริ่มมีความอยากฆ่าตัวตายอันนี้แหละครับเป็นข้อบ่งชี้ที่ชัดที่สุดเลยครับว่าโรคซึมเศร้าถามหาแล้วมาถึงตัวท่านแล้วนะครับดังนั้นอย่างที่หมอบอกไปการที่เราจะสังเกตตัวเองหรือว่าสังสังเกตคนรอบข้างเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะครับเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าคนรอบข้างหรือตัวเราเริ่มมีปัญหาเศร้าผิดปกติเศร้านานผิดปกติหรือควบคุมไม่ได้นะครับบางทีดูไม่สมเหตุผลเนี่ยบางทีการเราเข้าไปช่วยเขาเหลือเขาได้ครับโดยการพูดคุยตอบปัญหาหรือว่าซักถามถ้าเกิดมันเป็นเรื่องเบาๆมันก็อาจจะผ่านไปได้กรณีที่ยังไม่ถึงเป็นโรคมันก็จะผ่านไปได้นะครับถ้าเกิดว่ากรณีที่เป็นโรคแล้วเนี่ยเราก็จะอาจจะต้องจำเอ่อ ส่วนในกรณีที่ถึงขนาดมันหนักมากๆ การพูดคุยเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วนะครับ ความเศร้าเนี่ยมันควบคุมไม่ได้ เพราะว่าอย่าลืมว่าเมื่อไหร่มันเป็นโรคเนี่ย บางทีการแค่แก้ปัญหาหรือการพูดคุยปลอบใจเนี่ยมันไม่จบครับ คนไข้เนี่ยอยากจะหาย อยากจะไม่ อยากจะไม่เศร้า อยากจะมีความสุข แต่มันทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวโรคมันเกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นในกรณีเนี่ยจำเป็นจะต้องมาพบแพทย์เพื่อเป็นการรักษาโรคนะครับ ถามว่าโรคนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ โรคนี้เนี่ยเกิดจากสมองส่วนควบคุมความเศร้าหรืออารมณ์นะครับ มันทำงานผิดปกติครับ ปกติเนี่ยเวลาที่สมองทำงานเนี่ยมันจะมีสารเคมีเนี่ยที่ทำงานอยู่ในระดับสมดุล แต่เมื่อไหร่เนี่ยที่มันเกิดตัวโรคขึ้น นั่นเป็นเพราะว่าสารเคมีในสมองมันไม่สมดุลครับ สารบางตัวอาจจะน้อย สารบางตัวอาจจะมากผิดปกตินะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออารมณ์มันก็จะไม่ปกตินะครับ เวลาที่เกิดโรคซึมเศร้านะครับ สารมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะผลิตความเศร้ามากขึ้นโดยที่ไม่มีเรื่องกระตุ้น จากเดิมที่มันจะต้องมีเรื่องเข้ามากระตุ้นสมองให้สมองผลิตความเศร้า ก็กลายเป็นเรื่องอาจจะไม่เกี่ยวไม่สัมพันธ์อยู่ๆมันก็ผลิตขึ้นมาเองนะครับ ความเศร้าก็เลยเยอะ ถามว่าเกิดจากอะไรมากที่สุด เกิดจากพันธุกรรมนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยเราเจอว่าพันธุกรรมเนี่ยมีส่วนเยอะมากที่ทำให้สมองส่วนนี้ที่ผิดปกติถามว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะมีความผิดปกตินะครับ ส่วนใหญ่เราเจอต้องเจอได้ในพวกแต่พวกวัยรุ่นตอนปลายจนถึงผู้ใหญ่ตอนต้นเนี่ยเริ่มมีโรคซึมเศร้าแล้วนะครับ แต่ในบางกรณีเนี่ยเราอาจจะเจอได้ตั้งแต่ในเด็กเด็กเล็กๆเลยก็ได้นะครับ ที่อาจจะมีเรื่องซึมเศร้าอาการโรคของโรคซึมเศร้ามาแล้วนะครับ กรณีที่เป็นเยอะๆนะครับ แต่ว่าบางทีในเด็กๆนี่มันอาจจะสังเกตยากไม่เหมือนในผู้ใหญ่นะครับ เพราะว่าในเด็กๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่มีความสุขหรือว่าความรู้สึกที่มีหงุดหงิดก้าวร้าวอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าท่านไม่แน่ใจพาบุตรหลานหรือพาคนในครอบครัวคนใกล้เคียงมาพบแพทย์จะดีที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวโรคเนี่ยก็เจอได้ตั้งแต่ส่วนใหญ่จะเจอตั้งแต่วัยรุ่นตอนปลายจนถึงผู้ใหญ่ตอนต้นแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็จะมีเจอกันเรื่อยๆ ถามว่าอายุมากที่อะไรมากที่สุดตอบได้เลยว่ามีทุกช่วงอายุเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ควรประมาท ดังนั้นเราไปพบแพทย์ให้คุณหมอได้ตรวจประเมินอย่างละเอียดจะดีที่สุดนะครับ การรักษาในปัจจุบันเนี่ยเรามีวิธีการรักษาเนี่ยหลักๆอยู่สองทาง ซึ่งจำเป็นต้องทำควบคู่กันก็คือหนึ่งการใช้ยานะครับ เพราะอย่างที่บอกแล้วว่าเป็นตัวโรค บางทีการพูดคุยธรรมดามันใช้ไม่ได้ผลนะครับ หนึ่งก็คือใช้ยาเพื่อไปปรับสมองเนี่ยบำรุงสมองส่วนนี้ให้มันแข็งแรงกลับมาแข็งแรงใหม่ ปัจจุบันข้อดีของโรคนี้คือเรารักษาหายได้นะครับ สำหรับตัวยาเนี่ยนะครับ คือเราจะมียาที่เป็นยาต้านซึมเศร้ารักษาโรคซึมเศร้านะครับ ซึ่งยาตัวนี้เนี่ยจะช่วยบำรุงสมองทำให้สมองแข็งแรงขึ้น ข้อดีของยากลุ่มนี้นะครับ บอกได้เลยครับ ไม่ติดครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อถ้าเกิดคนไข้เนี่ยไปซื้อยาทานเอง หรือว่าทานยาไม่ครบตามที่หมอแนะนำหรือว่าไม่ได้มาพบแพทย์ให้มาสม่ำเสมอ สิ่งที่เกิดขึ้นเราจะเจอว่าคนไข้อาจจะไม่หาย เป็นเพราะว่าคนไข้ได้ยาที่ผิดประเภทนะครับ ไม่ถูกกับลักษณะคนไข้อาการคนไข้ขนาดนั้น เพราะยามันมีให้เลือกเยอะมากนะครับ หรือมีปัญหาว่าทานยาไม่ครบไม่ต่อเนื่อง เราเจอว่าหลายๆคนที่ไม่หายจากโรคนี้นั่นเป็นเพราะว่า ทานยาไปแล้วถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยอาการเริ่มดีขึ้นแล้วก็หยุดยาไปเองพอหยุดยาไปเองโรคก็เลยขึ้นมาใหม่อย่าลืมนะครับว่าตัวโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเป็นโรคที่สมองมันไม่ใช่ว่ากินปุ๊บจะหายปั๊บนะครับมันต้องกินให้นานพอเพื่อให้มันเกิดความแข็งแรงอย่างที่หมอบอกว่ายาจะไปบำรุงสมองให้แข็งแรงขึ้นดังนั้นกว่าจะหายเนี่ยคือตัวสมองต้องแข็งแรงขึ้นจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าอย่ากลัวที่จะไปพบจิตแพทย์นะครับท่านเป็นโรคซึมเศร้าท่านไม่ได้เป็นคนบ้านะครับยืนยันเลยว่าคนเป็นโรคซึมเศร้าเป็นคนปกติเพียงแต่มีปัญหาในเรื่องของการ ที่สมองส่วนควบคุมอารมณ์ทำงานไม่ปกติเท่านั้นเองเมื่อมาพบแพทย์รักษาหายได้ท่านกลับไปใช้ชีวิตได้เป็นปกติหลายๆคนจากรักษาแล้วบอกหมอเลยว่าอาจจะดำรงชีวิตได้ดีขึ้นมันเพราะว่ามุมมองความคิดวิธีการแก้ไขปัญหาดีขึ้นกว่าเดิมครับผม
โอ้โฮ โอเค ขอบคุณคุณหมอท็อปมากเลยนะคะ
อืม
ที่แนะนำวิธีนะคะ ในเรื่องของการรักษา
ใช่แล้วนะคะ
อืม
เพราะว่าการรักษาเนี่ยดีนะ เดี๋ยวนี้ทานยาก็ไม่ต้องกลัวติด
ค่ะ
เมื่อก่อนพอคนส่งคนไปทานยาก็บอกว่าไม่ได้ เดี๋ยวจะติด
โอ้โฮ มอไซค์รับจ้างมารับพี่เปล่าเนี่ย
เออ อย่าเพิ่งไป อยู่จัดรายการก่อน
<chuckles> อ๋อโอเค
เดี๋ยวยังมีช่วงหน้าอีกนะเออ
ๆ ๆ เออ พี่นัดไว้ไงอาต่อๆ
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ เออบอกบอกเฮียเขารอเดี๋ยวให้ทิป
เออบอกรอก่อนนะ
เดี๋ยวให้ทิปเออนะ
เออ <chuckles> นะคะ
ก็คือในเรื่องของการรักษาก็ดีนะรวมถึงแบบว่าคุณหมอเองเนี่ยก็ย้ำว่าถ้าเกิดทานยาหรือว่าพบแพทย์เนี่ยต้องต่อเนื่อง
อืม อืม ค่ะเออ
หลายคนมีหมอดีมียาดีไม่ต่อเนื่องนี่กับทุกโรคเลยนะ
อืม
ไม่เฉพาะแต่โรคซึมเศร้า แล้วก็ทิ้งก็บอกฉันหายละ
ค่ะ
ทิ้งไปกลายเป็นว่ามันกลับมาอีก
เออ ๆ
ก็คือต้องอยู่กับคุณหมออย่างต่อเนื่องอืม
อืม เออ นะคะฟังแบบนี้แล้วก็ต้องปฏิบัติตามด้วยนะคะ แล้วเห็นกลุ่มเสี่ยงแล้วก็น่าตกใจเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าเด็ก ๆ เนี่ยก็เป็นได้โรคเนี้ย ซึมเศร้า หรือว่า เอ่อ คนวัยทำงานนะคะ ที่ทำงานเยอะ ๆ ใครบอกว่าทำงานเยอะแล้วมีความสุข
อ้อ
มันแฝงไปด้วยโรคเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องหาเวลาพักบ้างอะไรบ้างนะคะ
ใช่ ไม่ใช่ได้แต่เงินแล้วก็บอกว่าฉันเนี่ย happy ละ มีคนเขาบอกว่าเงินเนี่ยเป็นแค่ความสะดวกไม่ใช่ความสุขแต่ส่วนความสุขต้องไปหาอีกเรื่องนึงไม่ได้เกี่ยวกับเงิน
อืม อา โอ๊ย ถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวเราส่งคุณผู้ชมในช่วงนี้ก่อน
อ่า
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาหาความสุขกันต่อในรายการสุขสบายกับอาหารเมนูสำคัญในมื้อเช้า แล้วก็จานโปรดของคุณเนี่ยมัน มันดีแล้วหรือเปล่า
แค่พูดถึงจานโปรดก็มีความสุขแล้วอ่ะ
เออ มันดีต่อสุขภาพหรือเปล่า ดีไหมคะ?
ค่ะอ่า ใครอยากจะรู้ว่าอาหารที่คุณกินเนี่ยโอเคพอไหมดีพอหรือยัง
อืม
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
ค่ะ
แอปเปิลเป็นผลไม้ที่สามารถช่วยลดความตึงเครียดและลดการอักเสบของเนื้อเยื่อได้ เคล็ดลับช่วยให้นอนหลับดียิ่งขึ้น คือการวางแอปเปิลไว้เหนือที่นอน จะช่วยทำให้หลับสบาย ตื่นเช้ามาพร้อมกับความสดใสสดชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ